ก็สวัสดีวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ได้เปิดเออในกาชาสุดเกลือครับ สุดเกลือของ Work from Home อ่ะนะในธีม Work from Home อ่ะนะในยุคแบบนี้อ่ะนะ ก็ผมก็ได้ไป จัดได้จัดได้ไปเปิดเออได้บอสมาแล้วนะ เจ้าตัวนี้อ่ะนะ ก็เป็น BOSS CEO เรียบร้อยเมื่อวานก็ปั่นตัวจุติแบบทั้งเกือบทั้งคืนอ่ะนะ เปิด auto ไว้อ่ะ เออ ก็แบบตื่นมาทุกชั่วโมงอ่ะนะ มาเช็คตัวจุติอ่ะ เออ คือมันไม่ทันใจวัยรุ่นไงถ้ารอพรุ่งนี้เออ ก็ผมก็เปิดเสียพงเสียเพชรไปเท่าไหร่อ่ะนะ เออ มันมันเยอะนะเนี่ยเสีย อุ้ย กี่รอบนะ เก้ารอบอ่ะนะ เก้ารอบเลย อุ้ยเก้ารอบเลยอ่ะ โอ้โห เก้ารอบก็ สองพันเจ็ดร้อย ruby อ่ะนะ ก็โอ้โห ส่วนหีบการันตีไอ้เจ็ดรอบเนี่ย ผมได้ไอ้ Moon Work from Home มานะ เอาไว้ buff speed วิ่งอ่ะ มู Moon Work Work from Home มันอยู่ไหนวะ แปดดาวธรรมดาธาตุไม้ใช่ไหม นี่นี่ได้ตัวนี้มานะ ก็ปั้น max เรียบร้อย ก็มันก็ไม่ได้โหดอะไรหรอกพอดีกบพี่มันเหลือไอ้น้อง เออ ก็เห็นอะไรไหมครับ ผมก็ได้ตัดสินใจปั้นอ่ามูลหมอดูเนี่ย max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่า เพราะว่ามันมือมันบอลน่ะ ไม่ใช่มือกูมันบอลนะ มือน้องกูมันบอลน่ะนะ มัน มันไปเอากบม่วงมายัดมั่วเลยอะนะ ก็ยังดีนะ มันรู้จักว่าต้องเอาไปยัดแสงนะ ถ้าแม่งเอาไปยัดไม้นี่กูเออเลยนะ เออ หลายเสียหายหลายล้านเลยนะ ถ้ามันเอาไปยัดไม้นี่ ยังดีนะ เป็นมูลหมอดู ยังดีมันไม่ไปยัดตัวอื่นที่เป็นแสงมืดนะ นี่แสงมืด ผมมีประมาณนี้ ถ้ามันเอาไปยัดเมอรี่คือเยียเลยนะ คือเยียเลยอะ่ะ ผมก็จะวันนี้ก็เข้าเรื่องกันดีกว่า ก็จะมารีวิว BOSS CEO นะว่ามันจะโหดสัตว์รัสเซียไนจีเรีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ขนาดไหน ไอ้ยาเซิร์ฟก็หายหน่วง แล้วมั้งนะ ก็เป็น BOSS CEO เป็นสายไหวพริบครับ ก็ ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยถือว่าช้ามากๆอ่ะ ช้าพอกันกับตัวบินน่ะนะ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีนี่ถือว่าสูงปี๊ดปูดปาดเลยอ่ะนะ ระยะโจมตีสองร้อยเก้าสิบถือว่าเป็นแบบ มันยืนใกล้กว่าเจมม่วงอ่ะนะ เจมม่วงสามร้อยสี่สิบประมาณนั้นน่ะ ระยะสเปซนี่คือเยอะจัดๆนะร้อยห้าสิบเลยอ่ะเหรอ มันเยอะไปวะ ก็เยอะอยู่นะ ก็การเออ เออการใช้แร่เนี่ยก็อยู่ในขั้นกลางๆอะนะ ก็ถือว่ายืดอยู่นะ ก็กลางๆอะนะ แต่เราใส่เกียร์รถแร่ได้ เอาไปใส่ทีมให้มันเท่ๆก่อน เออ ใส่ทีมเท่ๆ นี่ ก็พอผมใส่เกียร์รถแร่ รถแร่อยู่ไหนวะไอสัตว์ ไม่มี เดี๋ยว อ้าว ไม่ได้ใส่เกียร์รถแร่เหรอเราอะ อ้าว แล้วมันลดยังไงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูมองอะไรผิดอ๋อนี่ไง มีลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะนะสร้อยโอบจันทา ยังไม่ max นะ ถ้า max น่าจะลบสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะได้เยอะมากเลย แล้วผมก็ไม่มีเกียร์จะใส่ให้มันจริงๆนะ ก็เลยแบบใส่ไม่ตรงธาตุไปอ่ะนะ ก็เลยใส่ราชามังกรผู้โอหังไอของลูเดียสอ่ะนะ ก็ขอแก้ไขที่ผมพูดผิดไปด้วยนะ มันมีมังงะสิบเอ็ดตอนนะ ไอเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพอะแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ใน วี Comic นะ มันอยู่ในแอป Comico เออ ก็ไปหาดูกันได้นะ เขาไม่ได้สปอนกูนะ ก็ ก็ความสามารถแรกนะครับ ก็เปลี่ยนทะลุอมตะเลยนะ เปลี่ยนเจ็ดวินาทีนะ ความสามารถที่สองก็คือเพิ่มใช้ทักษะห้าสิบแม่นยำทักษะสามสิบความเร็วการโจมตีสามร้อยคือแบบสาย buff เอาไปตีกิลเลดดีๆเลยนะ สาย buff ถือว่าใช้ได้อะนะ ความสามารถ hyper ครับ ขัดขวางการสร้างกองทัพของศัตรูครับผมอ่า ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็แลกคืนโอเค แต่ว่า ถ้าจะให้ผมเปรียบเทียบกับเจมม่วงโดยอ่านความสามารถนะครับผมความสามารถที่สองของบอสเนี่ยมันมันจะโหดกว่าของเจมม่วงนะ แต่ว่าความสามารถเปลี่ยนร่างเนี่ยของเจมม่วงเนี่ยมันจะโหดกว่า ถ้าเจมม่วงเราเลเวลเยอะกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเพราะว่าถ้าเจมม่วงเราเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบอะ มันจะเปลี่ยนฝั่งศัตรูแค่เจ็ดวิเท่ากับบอสแต่ว่าถ้าเป็นสองร้อยสี่สิบอะ มันจะเปลี่ยน ฝั่งศัตรูสิบสองวิเพิ่มมาห้าวินั่นเองอะนะ ก็ใครมีเจมม่วงเลเวลเยอะกว่าร้อยสี่สิบก็ใช้เจมม่วงอะนะเออนี่ว่าแน่นอนอะนะเจมม่วงแต่ว่าค่า status อะไรตีกายเวทโจมตีพลังชีวิตของเจ้าบอสเนี่ยมันจะเยอะกว่าแต่ว่ามันยืนใกล้กว่านั่นเองก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะนะเกียร์ป้องกันกูก็ไม่มีอันจะใส่นะเลยใส่ไอ้ตัวส้นตีนนี้ไปอะนะ ผมจะมาลอง test ให้ทุกท่านดูนะ ว่ามันเปลี่ยนฝั่งเนี่ยมันมันลึกขนาดไหนกันเชียวมันมันมันโหดมันข้ามลงข้ามหลังหรือเปล่า ผมก็จะมาด่านนี้นะเพราะว่าไอ้ มันเป็นตัวกี้กี้อ่ะไอ้เหี้ยมันเป็นตัวแบบตัวเล็กๆอ่ะ อ่ะผมมีมูลมูลยางมาสองตัวเลยอะนะ เออ กลัวมันเปาะไม่ใช่อะไร เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูว่าบอสเนี่ยมันมันจะเปลี่ยนฝั่งโหดขนาดไหนกะ มันมาถึงยังวะ เอาเปลี่ยนแล้วไม่ใช่เหรอ เอานี้ buff ครับ buff ครับ มาถึงปุ๊บก็ buff เลย ไม่ไม่ buff หน้าป้อมหรือเปล่า เฮ้ย buff หน้าป้อมครับผม buff หน้าป้อม buff หน้าป้อม อ้าวนี่ไง เปลี่ยน อุ้ย อุ้ย เปลี่ยนโหนะ <laughs> เปลี่ยนโหนะเฮ้ยรูปกองเอกสารนี้มันแบบเฮ้ยน่ากวนส้นตีนดีอะ คืออะไรอย่างชอบเลยหน้าแม่งอือๆนะกองเอกสาร เฮ้ยมัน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 เปลี่ยนใช้ได้นะ ใช้ได้นะ เออมันมันเปลี่ยนใช้ได้โอ้ยเยี่ยมไปเลย แต่มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแบบแป๊บเดียวอะนะมันแค่เจ็ดวิอะ แต่ว่าถ้าเรียกออกมาได้รัวๆแบบนี้ก็ไม่มีปัญหานะ เพราะว่าผมใส่เกียร์ลด cooldown Ranger แล้วก็มีเออ buff ประจำเดือน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown นะ ก็เลยแบบ ประมาณตัวละสี่วิอะนะ วิได้ลีโอนาร์ดสวย ผมจะพามาดูกับเจมม่วงนะว่า มัน ค่า status แบบเจมม่วงอะมันมันมันเบากว่าจริงๆอะนะ ถ้าแสงมืดดิ แสงมืด ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้รับ แสงมืด นี่ เจมม่วงมันยืนจุดสามร้อยสี่สิบนะ มันยืนไกล cooldown สิบสองวิ เออบอส cooldown เท่าไหร่วะ ก็สิบสองเท่ากันนะนะ ก็เรื่อง cooldown ก็ไม่มีปัญหานะ แต่ว่า เออความสามารถของไอ้เจมม่วงนี่รู้สึก มันดีกว่านะเนี่ยดูดี เออมันดีกว่านะ แต่ว่าผมไม่รู้ cooldown ของเจ้าความสามารถนี้นะ ว่ามันจะน้อยกว่าเจมม่วงหรือเปล่า ถ้ามันน้อยกว่าเจมม่วงเนี่ย มีโอกาสที่มวลท็อปเนี่ยเขาจะปั้น max ด้วยนะ อาจจะติดทีมมวลท็อปก็ได้นะ ถ้าแบบ cooldown สามวิอะไรประมาณนี้อะนะ ก็แบบน่าจะเปลี่ยนแบบหดจัดๆเลยอะนะ อ่ะผมก็จะมาลองอีกด่านหนึ่งให้ทุกคนดูนะว่า มันแบบ มันแบบโหดขนาดไหนอ่ะ เออ เออ ด่านเนี้ย ด่านนี้มันตัวแบบตัวบอสแม่งออกมาเยอะจัดๆเลยอ่ะ โอเคอะนะ อ่ะ ย่อหน่อย ไหนดูซิ ว่านายมันจะโหดขนาดไหน อุ้ย เปลี่ยนไม่โดนจ้า อ่ะ ถ้าจะเอาไปใช้นี่อาจจะต้องใส่ออฟแม่นยำ skill เป็นแม่นยำทักษะซะหน่อยอะนะ มัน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  cooldown มันนานจังนะเนี่ย ถ้ามีตัวอลิติกิหรือว่าโคนี่อนุบาลหรืออะไรที่มัน reset cooldown ได้นี่ก็น่าจะแจ่มไปเลยนะ เพราะว่าความสามารถในการ buff เนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะ buff ได้นานอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ buff ได้นาน buff ได้กว้างอยู่เหมือนกัน โอ้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนแต่ตีไม่เข้าก็ไม่ไม่มีความหมายนะ cooldown มันอาจจะน้อยกว่าเจม่วงหรือเปล่า เพราะมันเป็นความสามารถแรกหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะนะ เปลี่ยนเป็นตัวพี่อารีบจบเกมเลยละกัน โอเค ทำไมกูตีไม่เข้าวะ กูกากเหรอ ไม่อะ เอลิสมันจะโจมตีแนวหลังนะ แนวหน้ามันไม่ค่อยโจมตี มันจะโจมตีข้าม มันมันก็เลยไม่แตกสักทีอ่ะ เฮ้ย ออกมาก็โดนบอสสอยหมดอ่ะ เนี่ยออกมาก็เป็นกองเอกสารหน้ากวนส้นตีนหมดเลย ลองในด้านธรรมดาก็ต้องไปลองใน พี วี พี แหมละทุกคน พี วี พี โอ้โห ตกจากเพชรหนึ่งเลยเหรอ อ้ายเพชรหนึ่งก็แบบอุตส่าห์ปั่นทั้งอาทิตย์เลยนะ แบบรีไปประมาณสิบล้านทองอ่ะ กว่าจะขึ้นเพชรหนึ่งได้ อุ้ยตัวอะไรนอตัวอะไรนอมาอยู่อ๋อไอราเมงอะนะ ผมเล่นมาไอดีนี้มันสร้างตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนไอ Angry Bird เข้าอ่ะ ตั้งแต่มันก่อนมันมีหกดาวอ่ะ มันกี่ปีวะ ไม่สามสี่ปีหรือเปล่า หรือหรือหกปีหรือกี่ปีวะ ตั้งแต่แบบว่ามันอะไรนะ มันยังไม่มีหกดาวอ่ะ แล้วแบบตัวไอ้ผึ้งที่เป็นฮันนี่ห้าดาวอ่ะ แม่งแบบโหดสัตว์เลยอ่ะ แบบ ฮันนี่ตีเป็นแสนเป็นล้านอ่ะเออ ยุคนั้นคือแบบแม่งโหดจัดๆเลยแบบบอสมอขาแดนอะไรแบบเนี้ย อะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ย ทีมเก่าแต่ก็ยังเก่า ทีมกูยืนไม่ค่อยได้เลยว่ะ อุ้ยเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว อย่านะ อย่านะ โอ้โห ไม่บัฟอมตะ โอเคสวยอยู่สวยอยู่ ทะลุอมตะไปน้อง ยกเลิกอมตะมัน มันไม่เปลี่ยนเลยอะบอสอะ โอ้โห แบบนี้ไม่ไหวอะแบบนี้ไม่ไหว เปลี่ยนไม่ดีเลยวะ มันไม่เห็นเหมือนเกมม่วงเลยอะทุกคน โอ้โหอยู่อยู่แค่ลีกทองสามกูก็จะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้วนะทุกคน ไปยืนลีกเพชรหนึ่งได้ยังไงกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ เออยืนได้อยู่สามสิบนาทีอ่ะเพชรหนึ่งอ่ะ โอ้โหมีบอสจระเข้แต่ไม่แม็กซักตัวนะก็ไก่กราอาราเล่อะนะก็ มันมันไม่เปลี่ยนอ่ะ มันไม่เปลี่ยนฝั่งศัตรูอ่ะ มันไม่เปลี่ยนวะ เปลี่ยนไม่ค่อยดีเลยอะอะไรวะ อะไรวะเนี่ย มันไม่เปลี่ยนเลยวะทุกคน คือมันบั๊กหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหนูทดลองคนนี้ก่อนคนนี้เป็นหนูทดลองของผมทุกครั้งเลยอะนะ พี่แกมีรูเดียนแม็กแล้วก็บาวนักมายากลน่ะนะโอ้ยอยากได้อยากได้ มันจะเปลี่ยนร่างให้กูไหมวะ มันจะเปลี่ยนร่างให้กูไหม มึงมึงตายหรือว่ามึงยังไม่ skill ไม่ออกวะ อ้าวตาย โอ้โหโดนบาวนักมายากลเฉาะทีเดียวแตกเลย บัฟกว้างไหมวะ ไม่กว้างเท่าไหร่ด้วยอุ้ย อุ้ยโดนมิลิมเฉาะโอ้โหกูไปโชว์กากวะเนี่ย โอ้โห เอ้ยนี่ไงเปลี่ยนอยู่เปลี่ยนอยู่ เปลี่ยนอยู่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไกลอยู่นะสะสี่ร้อยห้าร้อยมีสี่ร้อยห้าร้อยจุดเหมือนกันนะ เออมีสี่ร้อยห้าร้อยเหมือนกันนะ เออ โอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว พัดไปก่อนพัดไปก่อน แค่ไปนี้ อุ้ยโดนสตันครับ โอ้โหโอ้โห เบานักมายากลไม่โหดจังเลยอยากได้ ถ้าได้มารับรองว่าผมปั้นแม็กซ์แน่นอนนะ มันไม่เปลี่ยนเลยวะบอสกูล่ะอันนี้โหยังออกมาไม่ทันไรตายห่าแล้วอะตายห่าตายโหงหมดเลยอะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมึงบัฟมึงโอ้โห ยังไม่ทันออกมาตายแล้วอะโอ้โห โอ้ อะไรวะ ออกมาเปลืองเปลืองแร่จังเลยอะมึงอะโอ้ย แนวหลังเขาไม่ค่อยมีแล้วนะ โดนน่าจะโดนเอลิสกระซวกตายหมดอะนะ อ้าวอ้าวพี่เกมเฉยพี่เกมอ้าวพี่เกม อะไรวะ วันเนี้ยต้องต้องเห็นมันใช้ใช้ความสามารถให้ได้อะไม่ไม่ได้ไม่หยุดบอกเลย คลิปคลิปสามชั่วโมงอ่ะบอกเลยโอลิมปิกได้ไม่กลัว โอ้ยอะไรวะเนี่ย มันเบื่อลีลีละลีคนเหลือเกินเนี่ย แต่ละคนโอ้โหนีโคเมนเซอร์ กูท้อเลยเจอนีโคเมนเซอร์ ลิโมลูแม็กด้วยจ้า โอ้ยตัวบินโอ้โห เกินไปปะเนี่ยตัวบินสองตัวเนี่ย ไอ้ดัด แต่ละคนอะไรวะเนี่ย อะไรวะทำไมรีแล้วเจอแต่คนเดิมๆวะเนี่ย เจอไอ้โม่งนี่หว่า อุ้ยอะไรเนี่ยฮิมาวาริ ฮิมาวาริมันบัฟอะไรอ่ะ ไม่สนน่ะกูแม็กสามตัวกลัวทำไมวะ แสงมืดแม็กตัวหนึ่งแต่ก็ไม่ได้โหดอะไรนะ เพราะมันมีคนมือบอลไปกด ผมไฮเปอร์กูหมดทางเลยทีเดียวคราวหลังต้องตั้งรหัสล็อก iPad ไว้เลย เฮ้ยมึงยังไม่ทันออกเลยมึงตายห่าแล้ว อะไรวะไอติกินี่มันโหดจังเลยอะ อัดรัวอัดรัวอุ้ยอุ้ยเกือบตาย เกือบตาย วืบ ตายแน่ๆไม่รอดอะโดนติกิสตัน โอ้โหแม่งเกินไปว่ะ เกินไปว่ะตัวก็บั๊กแช่น้ำแข็งอยู่นั่นไหนไอ้สัตว์ ยอมแพ้โอ้โห โอ้โห ทำไมติกิมันโหดจังวะ โอ้ยัตเตอร์แมนหนึ่งยัตเตอร์แมนสองมึงมาอะไรของมึงวะเนี่ย โอ้โหแม่งทะลุอมตะรัวๆแน่เลยไม่รอดอ่ะ มีไอ้โม่งไอ้มีไอ้เจมเบอร์เพลด้วยเพอร์เพล อะไรวะทำไมกูต้องเจอบอสจระเข้ด้วยวะเนี่ย เป็นตัวที่กูไม่ชอบอันดับต้นๆเลยนะเนี่ยบอสจระเข้ คือแบบ ตอนนี้คือแบบแร่ไม่พอยังไงก็ไม่รู้อะ แร่มันเด้งขึ้นช้ามากอะตอนนี้ไม่ได้โดนความสามารถ hyper อะไรด้วยนะ บาตัวตลกไปลูกพ่อ มึงส่งไปมันก็ไปตายอะนะบาตัวตลกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเอาแต่ต้นเกมเลยเหรอบอส บอสจระเข้เออถ้ารู้อมตะมันไปดีบอสจระเข้ บอสจระเข้บอสจระเข้เร็วทะลุเออกระเด็นกระเด็นกระเด็นกระดอนกอนไกล ที่อะไรกูวะกระเด็นกระดอนกอนไกล เออโดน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  โดนมันมันบัฟโหดไหมบอสไอ้บอส CEO มาริโออ่ะมึงอ่ะ เฮ้ยมันไม่เปลี่ยนอะไรเลยอ่ะ มันเปลี่ยนไม่แม่นน่ะ มันเปลี่ยนไม่แม่นเลยอะอะไรวะ ไม่ดีเลยอะ ไม่ดีเลยอะอันนี้ไอดีแม่ผมนะผมเล่นเป็นคนเล่นเองอะนะ ก็แบบน้องผมมันก็ได้ยึดไอดีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะที่เห็นไอเกียร์ว่างๆนี่คือมันน่าจะมือบอลไปถอดออกอะนะแล้วก็เสียเพชรด้วย คือคือโหดเลยนะไอดีนี้ไม่กล้าไปเล่นด้วยเลยเพราะว่ามันมีไอหม้อบินนะแม่งแบบตีแรงมากตีสองล้านนะโอ้โหตัวกันบินผมเอาไม่อยู่ เล่นกับคนนี้เพื่อนผมเองเออ โอ้ย ที่เก็ตทีมก็ใช้ได้อะนะ แต่ก็ไม่ขนาดมีพี่หรอกไอ้น้อง เฮ้ยต้องเปลี่ยนให้ได้อะผมยกโหดแล้วอะ เฮ้ยคิริวมันโหดจังวะเฮ้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะนะเปลี่ยนเป็นครึ่งแมปอะ เฮ้ยสามร้อยสี่ร้อยจุดนะ no item ไหม โอ้ no item ก็แตกไหม อุ้ยไม่แตกไม่แตก ยังแบกยังแบก พัดมันไปทีนึงก็ได้วะ คุณลีมันก็ยังสตันดีนะเนี่ย มันตัวกี่ปีแล้วเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่อันนี้ทีมลีกทองหนึ่งนะทีมลีกทองหนึ่งนะครับผมเพื่อนผมมามันเล่นโหดนะแต่ว่ามันหยุดเล่นไปนานแล้วไง เออแพ็กเกจอันนี้นะผมก็ได้แบบ จัดแพ็กเกจชมจันทร์ไปนะครับผมก็มันจะได้เออไอขีบ Ranger เนี่ยเออไม่ใช่แบบเลือกนะแบบสุ่มนะมันก็จะมีโอกาสได้ห้าตัวดังนี้ครับผมก็มีบาวนักมายากลตามรูปเลยนะมีหม้อบินแล้วก็มีแซลลี่ไอตัวกันบินมีดุริยางค์แล้วก็มีสตีฟเครื่องชงกาแฟนะก็มีตัวส้นตีนอยู่สามตัวนะ มีแสงมืดอยู่สองตัวก็ลุ้นวาวนักมายากลนี่แหละ แพ็คนี้ก็แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะ อันนี้ก็แพ็กเกียร์ครับผมมีสุ่มการันตีเกียร์เจ็ดดาวหนึ่งชิ้นนะไม่ใช่แบบเลือก นี่ login ห้าครั้ง แล้วการ์ด Ranger ผมก็ได้จัดแล้วแพ็คขนนกก็จัดเรียบร้อยเหมือนกันนะดีโอนาดยัง ส่วนอันนี้นะถามว่าคุ้มไหม ผมก็ต้องบอกเลยนะว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะพอกันกับ เกียร์เกียร์พอได้อยู่แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะอย่างน้อยก็น่าจะให้เป็นแบบร่าง ultra มานะมันแบบมันไม่ใช่ป่าวะมันมันให้เลือกนะอันเนี้ยคือมีดาวินชีมีอะไรก็แบบ แพงนะแพงนะมันควรเป็น ultra ให้นะถ้าราคาเป็นแบบเนี้ยดูดิ เนี่ย เนี่ย เลือกจุติเลือก Ranger โอ้โหมันไม่ใช่อ่ะทุกคน ก็มาเปิดกาชากันอีกสักครั้งหนึ่งอะนะ เออ ปิดท้ายด้วยการเปิดกาชานะ ผมก็ได้ BOSS มาจากตู้ไหนนะ สองตู้นี้นะ ผมได้ BOSS มาจากตู้เพิ่มโอกาสนะ กูเปิดไอ้แบบไม่เพิ่มอากาศไปอะ แล้ว แล้วพอแบบ แบบ แบบสองสามชั่วโมงต่อมา ไอ้กาชามันอัปเดตอะ แม่งเพิ่มโอกาสมาเว้ย เหมือนตอกหน้ากูเลยอะ ไอ้เหี้ยโดนตอกหน้า โอ้โห เจ็บเหลือเกินนะ โอ้ย่อยทิ้งแน่นอนนะครับผม เออ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม